จานรองไมโครเวฟที่ร้านเราจะมีสองแบบคือ แบบก้นเรียบ แบบมีปุ่ม จะมีสามปุ่มนะคะ สี่ใบนี้จะใช้ได้กับยี่ห้อ Sharp Panasonic แอล จี Toshiba Electrolux Haier และ Midea ค่ะ ส่วนยี่ห้อ Samsung จะใช้ได้กับสามขนาดนี้ค่ะ
เพราะว่าที่ร่องจานจะมีความกว้างและความแคบไม่เท่ากัน
ก่อนซื้อให้ดูเส้นผ่าศูนย์กลางของจานเดิม แล้วเช็คว่าร่องใต้จานเข้ากับแกนหมุนแบบไหน
หากลูกค้าไม่มีจานไมโครเวฟเดิม สามารถวัดจากร่องที่วางจานไมโครเวฟตามนี้ได้เลยนะคะ
แค่นี้ก็เลือกจานรองไมโครเวฟได้ตรงรุ่นใช้งานลื่น อยากได้ของที่มีคุณภาพร้านทรงธรรมการไฟฟ้ามีให้ครบค่ะ